สวัสดีครับผมเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ตัวไหนเจ้ตัวไหน
ทุกวันเรามีแต่บึ้มบึ้ม แพงๆหน่อยแต่วันนี้ บางคนบอกว่าฉันอยากได้ใหญ่ๆและราคาจับต้องได้แบบปาร์ตี้ในครอบครัว มีไฟวุบแวบวุบแวบหน่อยนะคะมีไมค์ลอย2ตัววันนี้อีมาร์ทหามาให้แล้วนะคะ
ราคาไม่หนักนะเจ้นะ
ราคาไม่หนักแน่นอนนะคะเป็นดอก15นิ้วด้วย
อืม
นะคะเรามาลองดูกันเลยนะคะ
เสียงนะครับ
ค่ะวันนี้เราจะมากับตัว GXL
อ๋อ
นะคะตัวนี้ GXL เป็นดอก15นิ้ว เป็นดอก15นิ้วเอกก็เพิ่งได้มาสดๆซิงๆนะคะ เป็นดอก15นิ้วมีไฟล้อมรอบนะคะ ปิดไฟได้ และ เปิดไฟได้ นะคะตัวนี้ มี EQ แต่งเสียงด้วยนะ มี EQ ด้วยมี EQ แต่งเสียงด้วยนะคะตัวนี้นะคะ นั้นก่อนที่เราจะมาบรรยายหลายๆอย่างฟังเสียงก่อน
อ๋อฟังเสียงก่อนเลยโอเค
เราต้องฟังเสียงก่อนแล้วเราเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะคะ
ครับ
พี่เมย์เมื่อกี้เพลงเท่าไหร่นะ7 ใช่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับผมเป็นดอก15นิ้ว
ต่อได้เลย
GXL นะครับ
GXL ค่ะ
ครับผม
ชอบไฟเปิดไฟไม่ชอบไฟปิดไฟได้นะคะ
400K, ready for the boost. Drop the fucking bass. This is Central Bass Boost.
นะคะ
โอ้ โอเค
เรากด stop ก่อนนะคะ ไม่ใช่ไม่กด stop เลื่อนหน้านะคะ เรามาลองดูว่าเมื่อกี้ฟังเพลงไปแล้วเราลองมาดูว่าเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยเราไล่มาเลยนะคะมีช่องกีตาร์ ด้วย ช่องกีตาร์ ปรับกีตาร์ตรงนี้นะคะช่องกีตาร์แล้วก็เพิ่มไมค์ลอยได้มีไมค์ได้ ในตัวมีไมค์ลอยให้2ตัว
<laughs>
นะคะมีไมค์ลอย2ตัว นะคะ มีปุ่มไมค์ PRI ตุ่มไมค์ PRI คือเปิดเสียงและพูดไมค์แล้วตัดเสียงเดี๋ยวเอทดสอบให้ฟังนะคะ มีกีตาร์แล้วมี volume ไมค์มี echo ไมค์มีแหลมเสียงและมีเบสเสียงสิ่งที่คนจะชอบแน่นอนตัวนี้คือมี EQ แต่งเสียงนะคะมี EQ แต่งเสียงได้นะคะตัวนี้มี USB ใช้การ์ดไมโคร ใช้การ์ด SD ด้วยนะปกติเนี่ยมันจะมีแค่ SD ใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้มีไมโครเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วนะคะ
อ๋อ
USB การ์ด SD การ์ดไมโครนะคะ โหมด line คือการใช้สายใช้สายจะอยู่ด้านหลังนะคะ สาย line in อันนี้ก็ line in นะคะ ใช้สายนะคะ ปุ๊บ ต่อด้วย โหมดอีกทีหนึ่ง อันนี้คือบลูทูธ
อืม
นะคะ FM นะคะข้างหลังเมื่อกี้เห็นเสา FM อยู่นะคะ ลายใช้สายนะคะมีอัดเสียงอัดเสียงก็คือเสียบแฟลชไดรฟ์พูดไมค์เดี๋ยวเสียงที่บันทึกก็บันทึกในไมค์เลย
อ๋อ อ๋อครับผม
นะคะอัดวาระการประชุมอัดการสอนหนังสือหรืออัดการขายของก็ได้หมดทุกอย่างนะคะ ไอ้นี่ก็คือ วนเพลงเดิมอะเปิ
อ๋อ
ด เพลงที่5กดไปก็วนเพลงที่5จบเพลง5ก็มาเพลง5จบเพลง5ก็เริ่มเพลง5ใหม่อย่างเงี้ยนะคะวนเพลงเดิมนะคะ
อ๋อครับ นะครับ
ส่วนอันนี้เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งผลิตมา TWS ได้ด้วยนะ
อ๋อครับ
TWS ได้ด้วย ต่อด้วย แต่งเสียง หมดทุกอย่างแล้วบลูทูธ
นะครับ
มีไฟตัวนี้ดอก15นิ้วนะคะดอก15นิ้วแล้วแหลมอันนี้ดอกแหลม นะคะ เราก็มาเริ่มข้างหลังว่าข้างหลังมีอะไรอีกนะคะ มีหูลาก เราลากไปไหนมาไหนได้ อบรมสัมมนาประชาสัมพันธ์ขายของลากไปได้เลยนะคะ ปุ๊บ อันนี้คือ FM นะคะ
ครับผม
อันนี้ต่อแบตเตอรี่นอก สมมุติว่าเราไปขายของที่ไหน หรือไปร้องเพลงที่ไหน หรือไปเปิดหมวกที่ไหนปุ๊บเนี่ย เรากลัวแบตไม่พอ เราเอาแบตเตอรี่ 12 โวลต์มาต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถเก๋ง แบตเตอรี่ UPS ได้หมดทุกอย่างนะคะ สวิตช์ตัวนี้คือเปิดปิดแสงไฟข้างหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ เสียบสายไฟจะมีคำว่าชาร์จ เมื่อชาร์จเต็มจะขึ้นคำว่า full แบตจะหมดก็ขึ้นคำว่า low
โนครับ
นะคะ แบตหมด low นะคะ ไฟสีแดง
ครับผม
ล้อลาก เสียบอันนี้นะคะเสียบสายไฟนะคะ เสียบสายไฟชาร์จตรงนี้นะคะช่องนี้เสียบสายไฟชาร์จ
ครับผม
ตัวนี้
โอเค
จะต้องมีคนถามแน่นอนว่ากี่วัตต์นะคะ เอดูตามข้างกล่องเลยนะ ข้างกล่องจะเขียนไว้ว่า 100 วัตต์
ครับผม
100 วัตต์นะคะ บลูทูธได้เลยได้หมดเลย กล่องสวยงามนะคะ
อันนี้กล่อง
คราวนี้เดี๋ยวเอกจะมา test ไมค์ให้ฟังว่า เมื่อไหร่คุณพี่ขาซื้อ 2 ตัว twin บลูทูธได้ด้วยนะ twin บลูทูธนะคะ สินค้าที่ร้านเอจะมีประกันทุกตัวนะคะ
ครับผมเดี๋ยวลองไมค์นะครับ
อ้อมีนี่อีกมีนี่อีก มีสายชาร์จและมีรีโมทนะคะ มีรีโมท
ครับผม
นะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเอเปิดเพลงแล้วเอลองไมค์ให้ฟัง โลโลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ไมค์ตัวที่หนึ่งนะคะ เขาให้ไมค์สองตัว สวัสดีค่ะ ไมค์ตัวที่สองนะคะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ และอีกอันหนึ่งที่คนชอบถามก็คือ บางคนลากผิด ตัวนี้ใช้วิธีการลากอย่างนี้นะคะ
อ๋อลากยกขึ้นด้วย
ลากอย่างนี้นะ บางคนลากผิดนะคะบอกอุ๊ยฉันอยู่บ้านไม่ชอบแสงไฟเลย ปิดไปเลย
อ๋อปิด
นะคะ ปิดไปเลยนะ
เดี๋ยวลองไมค์ครับเจ๊ครับนี้
ลองไม้นะคะ ไมค์ PRI นะคะ
楽しみましょう。さよなら。世界でただ一人。
ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ Echo นะคะ สวัสดีค่ะ check one check two สวัสดีค่ะนะคะ ปล่อยให้พูดก่อนนะคะ ทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบ สวัสดีค่ะนะคะ ดับอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ดับนะคะ อันนี้ก็คือโหมดอีเวนต์อันนี้โหมดคาราโอเกะ เมื่อกี้ อันนี้โหมดอีเวนต์นะคะ ทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบ ไม่ให้2ตัวนะคะ ตัวนี้ด้วยดอกมัน ตัวนี้ด้วยดอกมัน15 นิ้วนะคะ ปกติตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 นะคะ วันนี้ พี่พจน์คนยโสจะต้องมีราคาพิเศษอยู่แล้ว ราคาพิเศษด้วย ส่งฟรีอีกด้วยนะคะ เอให้ในราคา 3,590 บาท แล้วส่งให้ฟรีนะคะ สินค้าเอมีประกันทุกตัวนะคะ สามารถทักไลน์มาสอบถามได้ในไลน์ @emart เดี๋ยวพี่พจน์จะลบขึ้นไว้ให้หน้าจอนะ แล้วก็สามารถติดต่อเบอร์โทรเอได้เลยคือ 089 171 4374 089 171 4374 และอีกเบอร์หนึ่ง 086 774 3325 086 774 3325 นะคะ ถูกและดีต้องมีอยู่แล้วนะคะพี่ขา ค่ะ ขอบคุณค่ะ